สวัสดีค่ะ ส้มโอเมียฝรั่งเยอรมันมาอัปเดตวิดีโอบ้านค่ะ ว่าไปถึงใดแล้วเนาะค่ะ งานกระเบื้องชั้น 1 ชั้น 2 เสร็จเรียบร้อยค่ะ เหลือตั้งแต่นั่นห้องน้ำเนาะค่ะ ห้องน้ำห้องนี้เป็นคือห้องน้ำห้องแรกเนาะค่ะ ชั้นล่างก็เริ่มก่อแล้วค่ะ ฝีมือผลงานเพิ่นก็เป็นที่พอใจอยู่ค่ะเนาะ เพราะว่าทั้งส้มโอกับไอ้แฟรงก์ก็ตรวจงานแทบทุกมื้อเนาะค่ะ ให้พ่อส่งวิดีโอมาให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่าเฮ็ดงานไปถึงใดแล้ว ตรวจงานพร้อมเนาะค่ะ ว่าได้บ่ได้ ผ่านบ่ผ่านจั่งซี้เนาะค่ะ ถ้าสมมุติว่าเพิ่นเฮ็ดบ่ถูกจั่งซี้นะ ก็พอได้บอกเพิ่นจั่งซี้นะค่ะ หาลางเทื่อเพิ่นก็ก่อผิดหลายอยู่เด้ค่ะ ก็ได้บอกเพิ่นอยู่ว่า เออ ลายนี้มันบ่ไปทางเดียวกันเด้อ จั่งซี้นะค่ะ เพิ่นก็แก้ให้เนาะค่ะ แต่ว่าหาช่างลางคนนั่นเฮ็ดผิดให้เฮานี่บ่ค่อยอยากแก้ให้เฮาเด้ เพราะว่าหยัง เสียเวลาเพิ่นน่ะนะ บัดทีนี้เฮาก็สิอยากได้อยู่บ่ล่ะมันเนาะ ช่างคันถ้าเฮ็ดผิดแล้ว เวลาเฮาบอกให้แก้นี่ บ่ค่อยอยากแก้งานให้เฮานะ เฮาก็บ่เอาแล้วเนาะ แม่นบ่ เฮาจ้างงานเนาะ เฮาก็อยากได้ผลงานดี แม่นบ่ค่ะ แต่ว่าช่างพ่อใหญ่นี่ลาวก็แก้ให้เฮาอยู่ ลาวว่า คันเฮ็ดบ่ดี เฮ็ดบ่งามหม่องใดก็บอก จะได้แก้ให้จั่งซี้นะค่ะ เพิ่นก็ตกลงกันแต่ทีแรกๆ เนาะ ก่อนจะได้รับงานกันก็คือตกลงกันก่อนว่า ถ้าสมมุติว่าเฮาเบิ่งเฮ็ดไปนำ ตรวจงานไปนำจั่งซี้ ถ้าจะตรงใดมันบ่ผ่านบ่หยังจั่งซี้ก็คือแก้ให้จั่งซี้เนาะ ลาวก็โอเค ลาวก็ว่าได้ครับ ว่าจั่งซี้เนาะ มันก็สมกับราคาล่ะค่ะ เพราะว่าเฮาจ้างราคาแพงเนาะ ต่อตารางเมตรจั่งซี้นะค่ะ ค่อนข้างจะแพงนะ เพราะว่าพื้นที่มันก็กว้างแม่นบ่ล่ะค่ะ ทางบ้าน เพราะว่าชั้น 1 นี่ก็คือ ช่างเก่าก็คือก่อไปเรียบร้อยแล้วเนาะ โอ้ บ่แม่นชั้น 1 ชั้น 2 ชั้นบนนั่นนะคะ ก็ก่อไปแล้ว ก่อกระเบื้องไปแล้วเนาะค่ะ แล้ววันนี้มันเหลือตั้งแต่ชั้นล่างเนาะ พื้นที่ชั้นล่างทั้งหมดเลยมันก็ประมาณ 200 ตารางเมตรละค่ะ 200 กว่าละค่ะเนาะ หักออกจากชั้นบนแล้ว ตอนนี้เพิ่นกำลังเริ่มห้องน้ำเนาะค่ะ ห้องน้ำห้องใหญ่ชั้นล่างเนาะ กะตีอันนี้พร้อม ใส่อันนี้พร้อมค่ะ อันขาวๆ นี่ เอิ้นว่าหยัง เอิ้นว่าคิ้วเนาะ กะตีใส่คิ้วใส่หยังพุ้นน่ะ <laughs> อันนั้น อีแม่ลาวมาตรวจงาน <laughs> มายืนเบิ่งงานบ้านเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะ อียายซำสา <laughs> บ้านหลังนี้สร้างมาได้ประมาณปีกว่าละค่ะ เกือบจะ 2 ปีเนาะ เพราะว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆ นะค่ะ บ่ทันได้ว่าสิฟ้าวไปอยู่ง่ายจั่งซี้นะ มีเวลาอีกหลายปีอยู่จั่งซี้นะค่ะ สั่วเด็กน้อยสิมีการมีงานเฮ็ด สั่วเด็กน้อยสิอยู่ด้วยตัวเองได้จั่งซี้นะค่ะ ก็ยังบ่ทันได้ว่าสิไปอยู่เร็วๆ นี้จั่งซี้นะ เฮ็ดไว้ เฮ็ดถิ่มไว้ซื่อๆ จั่งซี้นะค่ะ ประมาณ ก็จะกลับไปเบิ่งบ้านทุกปีจั่งซี้นะค่ะ เฮ็ดไป เฮ็ดไปเทื่อละนิดเทื่อละหน่อยไป แต่ว่ากำลังพร้อมเท่าใดก็คือเฮ็ดไปเรื่อยๆ จั่งซี้นะค่ะ ก็สิบ่พยายามบ่หยุดว่าซั่นเถาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเทื่อละนิดเทื่อละหน่อยไปจั่งซี้ล่ะค่ะ ผู้ใดว่าก็ซ่างแล้วว่าสิเป็นบ้านร้าง <laughs> เออ ให้มันเป็นก่อนโลด ให้มันเป็นโลดบ้านร้างน่ะ ซั้นดอกว่า คันแล้วมาฮอดปานนี้แล้วเป็นบ้านร้างอยู่ก็จักสิว่าจั่งใดล่ะซั้นดอก ถ้าเบิ่งนะหมู่เจ้าซั้นดอก <laughs> ถ้าเบิ่งเด้อหมู่เจ้าซั้นดอกว่า ห่าลางคนก็ว่า สร้างบ้านหลังใหญ่ จักหน่อยก็อยู่นำกันบ่ได้ว่าซั้น ว่า เห็นมาหลายแล้วแถวอีสานน่ะ ว่าซั้นว่า <laughs> สร้างหลังใหญ่ๆ จั่งซี้ล่ะเป็นบ้านร้างเบิดว่าซั้น อยู่นำกันบ่ได้ดอกว่าซั้นว่า โอ้ย หลังน้อยหลังใหญ่หลังเท่ากระต๊อบหมา คันสิอยู่นำกันบ่ได้ มันก็อยู่นำกันบ่ได้ แม่น มันบ่ได้เกี่ยวนำบ้านเด้เนาะ แม่นบ่ จักผู้ใดพาพวกเจ้าว่า สร้างบ้านหลังใหญ่แล้วสิอยู่นำกันบ่ได้ เพิ่นว่า หลังน้อยหลังใหญ่ คันมันสิอยู่นำกันบ่ได้ มันก็อยู่นำกันบ่ได้ดอก แม่นบ่ หลังเท่ากระต๊อบหมาหรือหลังคฤหาสน์ มันก็อยู่นำกันบ่ได้ คันมันสิอยู่นำกันบ่ได้ มันบ่ได้เกี่ยวกันเด้ แม่นบ่ หมู่เจ้าว่าบ่ งึดเนาะ คนนี่ก็ได้ <laughs> เอ้า เอาแต่สิเว้าไปเนาะ หม่องใดเป็นความสุขของเจ้าก็เว้าไปซั้นละ บ่ได้ว่ากันเด้ แต่มาเว้าสู่ฟังซื่อๆ เนาะ ว่าความคิดของคนเป็นจั่งซั้นอีหลีเนาะค่ะ ส้มโอก็ภูมิใจล่ะค่ะเนาะ สิหลังน้อยหลังใหญ่ก็มีความสุข ก็เพราะว่ามันเป็นน้ำพักน้ำแรงของสามีเฮาจั่งซี้นะค่ะ มันหายากเด้ ฝรั่งเขาสิมาเฮ็ดบ้านหลังใหญ่หลังนี้ให้เฮาแม่นบ่ สำหรับอ้ายแฟรงค์เองลาวว่านั่น สำหรับฉัน ฉันอยู่ได้เด้ หลังละล้าน 2 ล้าน ลาวก็อยู่ได้แล้ว ลาวว่า ฉันบ่จำเป็นสิต้องมาเฮ็ดบ้านหลังใหญ่สองชั้นจั่งซี้เด้ ว่าซั้นลาวว่านะ แต่ว่าฉันเฮ็ดให้เธอ ว่าซั้นว่า เห็นว่าเธอเรียกร้อง เธออยากได้บ้านหลังใหญ่ บ้านสองชั้น ฉันก็เฮ็ดให้ ว่าซั้นลาวว่า แต่สำหรับลาวนี่ ชั้นเดียวหลังละล้าน 2 ล้านนี่ฉันก็อยู่ได้ ลาวว่านะ ส้มโอเลยบอกว่า เฮ็ดโลด ซั้นดอก <laughs> นางอยากได้ ซั้นนะ นางถืกคนเขาดูถูกมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่ ซั้นดอกว่า อันใดนางบ่เคยมี นางก็อยากมี ลาวว่าจั่งซี้เนาะ อีพ่อหนูแฮ่งแต่เอิ้นแต่เทวดา เทวดา เทวดาของกูตั๊วเนี่ย ลาวว่าเนาะ ว่าลูกเขยเป็นเทวดาของลาว เพราะว่าหยังก็เทวดาตั๊วแม่นบ่ รับผิดชอบทุกอย่างแหมค่ะ เนาะ แม้กระทั่งพวกเครื่องใช้สอยในบ้านของตากับยายจั่งซี้ ลาวก็จัดแจงให้เบิดซุอย่างอะค่ะ มันหายากอยู่เนาะ หายากอยู่คนที่เขาสิมาดูแลพ่อดูแลแม่เฮา ดูแลลูกเฮา ดูแลทุกอย่างอะค่ะ ทั้งๆ ที่ลาวเป็นผู้บ่าวเด้ พ่อใหญ่แฟรงค์เนี่ย ลาวบ่มีลูกบ่มีเมียเด้อค่ะ ลาวเป็นผู้บ่าว ลาวมาพ้อหนู ผู้สาว เมียมีลูกติดสองจั่งซี้ค่ะ ลาวก็รับผิดชอบให้ ก็ดีอยู่เด้ หนูว่านะ ดีอยู่เนาะ มาพ้อคนดี ก็คือว่าหั่นล่ะ เฮาเป็นคนดี เฮาก็พ้อคนดีแม่นบ่ค่ะ เป็นคนดีคือหยัง ก็คือหนูเป็นคนกตัญญูเนาะค่ะ มีอิหยัง พ่อแม่บ่ได้กินอิ่มกินเต็ม หนูก็บ่กินเด้อค่ะ หนูให้พ่อแม่หนูกินก่อน หนูเป็นจั่งซั้นมาตั้งแต่ใดเท่าใด ตั้งแต่น้อยจนเท่าปานนี้เนาะค่ะ เนาะ ผู้ใดสิว่าพ่อแม่หนูเป็นจั่งใดก็ซ่าง หนูก็ส่งให้ลาวกินทุกเดือนเด้อค่ะ ตั้งแต่น้อยจนใหญ่มาก็คือรับผิดชอบพ่อแม่มาตั้งแต่ใด เทวดาเพิ่นก็เห็น เพิ่นก็มอบสิ่งดีๆ ให้กับเฮาเนาะค่ะ หนูถึงว่า คันถ้าเป็นคนกตัญญูนี่ ตกน้ำบ่ไหล ตกไฟบ่ไหม้เนาะ เทวดาเพิ่นก็เหลียวเห็น เพิ่นก็มอบแต่สิ่งดีๆ ให้เฮา นี่ล่ะค่ะ หนูเลยว่าผลบุญที่หนูเคยเฮ็ดกับยาย กับพ่อกับแม่มาเนาะ ก็ผลตอบแทนที่หนูเฮ็ดได้เฮ็ดดีเนี่ย หนูก็เลยได้รับผลดีๆ แบบนี้ล่ะค่ะ หนูคิดว่าเด้ เพราะว่าแต่น้อยจนใหญ่มาหนูลำบากเด้ แต่เป็นเด็กน้อยนะคะ หนูลำบากเนาะ อดๆ อยากๆ ลำบาก หาเงินตั้งแต่น้อยๆ พู้นเด้ หนูธรรมดาเด้ บัดทีนี้หนูก็บ่ลืมเด้อค่ะ หนูเห็นคนนั้นเขาทุกข์เขายากนำหนทาง หรือว่าคนในหมู่บ้านที่เพิ่นยากจน กลับย้อนกลับไปมองเจ้าของตั้งแต่กี้ เฮาก็อยู่ในสภาพนี้นะคะ หนูเห็นจั่งซี้ หนูก็หยิบยื่นเอาเงินเอาหยังให้เพิ่นเด้อค่ะ แบบว่าคิดเห็นเจ้าของอะนะ หนูนี่บ่ลืมกำพืดเด้ ถึงสิมีเงินมีบ้านหลังใหญ่ หนูก็บ่ลืมเด้ว่าหนูเคยทุกข์เคยยากเคยจนมาแต่ก่อนน่ะ มีผัวดีก็คือแบบเนาะ สวรรค์เมตตา <laughs> โอ้ย สวรรค์มีตา <laughs> เนาะค่ะ พ่อแม่เฮาก็ได้กินนำ พี่น้องเฮาก็พอได้กินได้อยากนำแหน่จั่งซี้นะคะ จุนเจือกันไปเนาะ จากที่คนดูถูกดูถูกไว้ตั้งแต่ก่อน ตั้งแต่ได้ผัวฝรั่งใหม่ๆ เขาก็ดูถูกเด้อค่ะ บ่ทันได้ได้หยังเนาะ บัดทีนี้พอแต่ได้หยังมาแล้วเขาเว้าบ่ได้เด้บัดทีนี้ อันนี้ชั้นสองเด้อค่ะนี่ ชั้นสองกำลังสิกั้นห้องนอนเนาะค่ะ สองห้อง ชั้นสอง กำลังกั้นห้องชั้นสอง สองห้อง เอายิปซัมกั้นเอาเด้อค่ะ เพราะว่าอ้ายแฟรงค์ว่าลาวบ่เอาอิฐบล็อกกั้น อิฐมวลเบากั้น เพราะว่าหยัง เวลาเราอยากเปลี่ยนแปลง หรือว่าเราอยากขยับขยายออกให้มันกว้างกว่าเก่าจั่งซี้ มันก็สิง่ายจั่งซี้นะค่ะ ก็สิบ่ได้ทุบปูนทุบหยังออกแม่นบ่ ก็คือเอาแผ่นยิปซัมออกเลยจั่งซี้นะค่ะ แต่ว่าอันนี้บ่แม่นซีหยังก็ ซีลายเด้อค่ะ อันนี้มันเป็นโครงเหล็กเด้อค่ะนี่ โครงเหล็กแบบมาตรฐานว่าซั่นเถาะเนาะค่ะ แน่นหนาอยู่ดอก บัดทีนี้ก็ใส่ใยแก้วยัดใส่พร้อมค่ะ แบบเก็บเสียงจั่งซี้นะค่ะ บ้านส้มโอก็อีกบ่โดนดอกค่ะ บ่เกินปีนี้ อาจจะเร็วกว่า 1 ปี อาจจะเสร็จเร็วกว่าปีหนึ่งล่ะค่ะ เนาะ แต่ว่าก็อย่างแท้ๆก็จะบ่เกินปีนี้อยู่แล้ว เสร็จแน่นอนค่ะ สำหรับโตบ้านเนาะ แต่ว่าพวกเฟอร์นิเจอร์อิหยังซี้ก็สิซื้อใส่นิดๆหน่อยๆ เพราะว่าส้มโอยังบ่ทันได้ไปอยู่เดี๋ยวนี้แม่นบ่ค่ะ ก็สิซื้อไว้แต่เฉพาะเตียงนอนกับห้องน้ำ เครื่องทำน้ำร้อนจั่งซี้เนาะค่ะ อันใดที่จำเป็นจั่งซี้นะคะ แต่ว่าสิให้เป็นแบบเต็มบ้านเลยจั่งซี้ก็ยังบ่ทันได้แม่น เพราะว่าเรายังบ่ทันได้ไปอยู่จั่งซี้นะค่ะ
แม่จั่งใดลกไว้ โอ้ ดกต้นไหม
มีแต่ขี้ดิน มีแต่ขี้ดินก็ไปล้างเอา ลกไว้เมื่อเช้านี่คือเห็นว่าตากปลาได้แล่นไปกู้ปลา
กบตัวหนึ่งงูกินป่วยอยู่
เอางูใส่มาเข้าได้
งูน้อย กัดขา มันสิเจ็บขามันละ ไปบ่ได้
ตรงนี้ก็เป็นบริเวณด้านหลังสวนเนาะค่ะ สวนข้างหลังบ้านเนาะ ตรงอันสะพาน โอ้ แม่นสะพาน บันไดทางขึ้นสวนเนาะค่ะ โอ้ แบบเลิศเลยอะ แบบหรู ส้มโอว่า บอกไอ้แฟรงค์ว่า โอ้ย ไปเฮ็ดอันอิหยังอันใหญ่โตขนาดนั้น ภาษาว่านั่นบันไดลงสวนซื่อๆ ซั้นดอกว่านะ คันลาวเฮ็ดอิหยังนี่คือลาวเฮ็ดเพอร์เฟกต์ว่าซั่นเถาะเนาะ ฝรั่งเนี่ย ลาวเฮ็ดแบบอันนั้นนิดๆหน่อยๆบ่เป็นแหม หนูละเสียดายเงินแหมค่ะเนี่ย เบิ่งแหน่ หนูว่าเฮ็ดเอาเจาะอันนั้นขึ้นจรวดขึ้นน่ะนะ ซั้นดอก บ่ต้องเฮ็ดใหญ่โตปานนี้ ซั้นดอกว่านะ เบิ่งลาวเฮ็ดดูล่ะ <laughs> ทางขึ้นอันบันไดบ้านแหมค่ะ ทางขึ้นสวนลงสวนแหม อย่างสวยงามอะ อยู่ได้ไปเป็นก็สิได้อันนั้น เฮ็ดประตูอันหม่องกั้นหลังสวนอีกนี่อีกเด้นะค่ะ เพราะว่ามันอันตราย หนูย้านแหม ย้านหยังคือหยัง เพราะว่าพื้นที่สวนหนูมันก็กว้างแม่นบ่ค่ะ ถ้าบ่มีประตูนี่คือเป็นตาย้านเลย ไปละค่ะ